ค่ะ สำหรับพี่ตุ้ยนะคะ พี่ใหญ่ของเรานะคะ คุณครูจีรพรจันทร์อุไร พี่ตุ้ยเป็นพี่ใหญ่ที่ เป็นพี่ใหญ่ที่น่ารัก แล้วก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงนะคะ พี่จะเป็นผู้ที่คอยให้คำแนะนำให้คำชี้แนะนะคะ กับน้องๆ แม้แต่กับผอ.เองนะคะ เวลา มีเหตุการณ์มีปัญหาอะไรต่างๆ ก็พี่ก็สามารถที่จะให้คำแนะนำได้ ก็ขอให้พี่ตุ้ยนะคะ เกษียณอายุราชการอย่างมีความสุข แล้วก็ อย่าลืมปลูกทุเรียนไว้เยอะๆนะคะ น้องๆจะได้ไปแวะเที่ยว แล้วก็ไปชิมทุเรียนที่ชุมพรกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สุพรรณิภาทองมอนนะคะ ก็ ในวาระนี้ก็อยากจะ พูดถึงพี่ตุ้ย พี่จิราพรจันอุไรนะคะ พี่ตุ้ยเป็นคนที่วางตัวดีค่ะ สง่างามนะคะ แต่งกายเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆได้ เป็นผู้ใหญ่ที่ น่าเชื่อถือน่าเคารพนะคะ น่าเคารพ เพราะว่าพี่ตุ้ยเนี่ย เป็นครูที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ เป็นหัวหน้าบุคลากรนะคะ เป็นพี่ใหญ่ของโรงเรียน แล้วก็พี่ตุ้ยยังเป็นครูที่มีความเสียสละนะคะ พี่ตุ้ยเป็นพี่ที่ทำงานร่วมกันมานานพอสมควรนะคะ หลายปี ก็น้องก็ขอให้พี่ตุ้ยเนี่ยมี สุขภาพแข็งแรงหลังจากที่ได้พักผ่อนแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง มี โอกาสได้อุ้มหลานนะคะ ได้อุ้มหลานแล้วก็พักผ่อนให้มีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่ตุ้ยพอไม่มีพี่ตุ้ยแล้วเนี่ยยังไม่รู้นะอนาคตเนี่ยเวลาจะไปเที่ยวเนี่ยจะนึกถึงแต่พี่ตุ้ยนะว่าพี่ตุ้ยจะพาไปไหนดีเนาะปีนี้ปีต่อไปถ้าพี่ไม่มีอะไรช่วยมาคิดว่าจะพาเราไปเที่ยวไหนด้วยนะคะโชคดีเกษียณสำราญค่ะ
I would like to say goodbye and thank you to Teacher Tui on behalf of everyone from AE. Thank you for all your decades of hardworking, dedicated service to the students and children of Thammasat and all the other schools. We will miss you and good luck.
ค่ะ ขอให้ครูตุ้ยนะคะ มีความสุขในวัยเกษียณอายุราชการค่ะ แล้วก็มาเยี่ยมพวกเราบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครูตุ้ยก็ในวาระที่ครูตุ้ยใกล้จะเกษียณนะคะห้องก็ขอขอบคุณ คำแนะนำดีๆที่ครูตุ้ยมีให้เสมอมาแล้วก็ ในเรื่องของการแนะนำการวางตัวแล้วก็หลายๆอย่างที่เป็นเรื่องที่ดีนะคะก็ถ้าไม่ได้เจอกันที่ปมท.แล้วเดี๋ยวก็เจอกันที่บ้านนะคะ บ๊ายบาย
Hello to all the retiring teachers of PTS, to Teacher Tuy and to Teacher Dang. Congratulations and enjoy your retirement days. When this pandemic is over, enjoy traveling with your loved ones. So take care always, stay safe, and stay healthy. Thank you so much for the kindness, for the friendship, and for the help. Love lots from Teacher Che. ขอบคุณมากค่ะ and สวัสดีค่ะ
คุณครูจิรพร จันุไร นามสกุลเดิม สวัสดี เป็นบุตรคนที่สามจากจำนวนพี่น้องทั้งหมด 7 คน เป็นบุตรของนายสมพิศและแม่จาย สวัสดี คุณครูจิราพร จันุไร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนขนอมพิทยาคม และจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดนครศรีธรรมราช คุณครูจิราพรได้ศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติรับราชการ ปี 2527 เป็นครูโรงเรียนบ้านปราสาทเยอ อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ปี 2529 โรงเรียนวัดสว่างภาพ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ปี 2539 โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ จนถึงปัจจุบัน คุณครูจีรพรได้สมรสกับนายไสว จั่นอุไร และมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ความภูมิใจในการทำงาน ปี 2555 ได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ โอเปคอวอร์ด และรางวัล100,000ครูดี ปี 2556 ได้รับรางวัลปราชญ์แห่งครู ครูแห่งแผ่นดิน และปี 2560 ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข
อยู่ตรงไหน หรือเธอ หลับสบายดี หรือไร อยู่กับใครที่ไหน หรือไม่ยังมีใคร คิดถึงเธอสุดขอบฟ้า แสนไกล ส่งใจไป ให้ถึงเธอ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันขอเป็นส่วนหนึ่ง ของเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล หากชีวิต ของเธอเจอวัน ที่ทุกข์ใจ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันนั้นยังไม่เคยจะทิ้งเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอให้พัดเอาความรู้สึ ของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวที่คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ทำอะไร ก็นึกในใจ ให้เธอปลอดภัยทุกอย่าง เจอกับใครก็ขอให้ไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวที่คอยดูแลเธออยู่ที่ไหน ก็ตาม